อ่ะเอาละครับว่าในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมทางด้านการขุดคูณสองตกปลาคูณสองและฟาร์ม monster ลงดันทั้งหลายนะครับ คูณสองนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า <coughs> มาแรงพอสมควรนะสำหรับกิจกรรมโชคดีนะครับในการคูณสองนะเอามาดูครับว่าการคูณสองตอนนี้ผมขุดประมาณทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็เริ่มชั่วโมงจะจริงมันมีทั้งหมดสี่อันแหละอันนี้ก็เหลือสามรอบนะครับผมอาจจะสลับเนาะเพราะว่าไอตัวนี้มัน energy นะครับตัวที่ว่าเสียตังค์เนี่ยมัน energy นะก็คือเราซื้อมาแต่มัน energy แต่ว่าถ้าหากเป็นสว่านที่อ่าแบบได้จากภารกิจได้จากอะไรนะกิจกรรมอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับจากเนี่ยเขาเรียก login อย่างเงี้ยจะไม่ได้นะครับจะไม่ได้ energy นะแต่ถ้าเป็นทางด้านของสว่านซื้ออะไรเงี้ยจะได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณเรื่องสว่านนะครับส่วนของที่ดีตอนนี้ก็จะเป็นหน้านี่แหละหน้าโดนต่อย แล้วก็ไอไอ หางใช่ไหมหางคริสตัลนะครับแล้วก็ฉายาพวกฉายาพวกนี้มีมีราคาหมดเลยนะโซล่าเนี่ยดันไอ้ดันศาลเจ้าจะมาเนี่ยก็คงจะแบบโซล่านี่น่าจะราคาขึ้นนะครับ เป็นที่นิยมกันอยู่นะก็คือหน้าแรกเนี่ยของขายได้หมดเลยยกเว้นไอ้สองตัวเนี้ย สองชิ้นนี้ <laughs> เนี่ยจะไม่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับผมจะลองดูว่าสี่ชั่วโมงว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรนะครับก็ในช่วงนี้ก็จะเป็น จริงๆกิจกรรมมันเริ่มตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่สิบพฤษภาเอ้ยไม่ใช่สิบกรกฎาคมนะครับ วันพฤหัสเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่สิบกรกฎาคมนั่นเองนะครับก็ลองดูแล้วกันนะ ตอนนี้ผมขุด วันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับ เออสองวันก่อนผมไม่ได้ขุดนะผมทำการฟาร์ม monster อย่างเดียวเลยนะครับเราจะลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองดูนะสี่ชั่วโมงนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ว่าขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วกัน นะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมปล่อย ขุดไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับที่ได้มาก็ ยามานาแหละที่ว่าผมว่าคุ้มที่สุดละ <laughs> คุ้มที่สุดเพราะว่าอันอื่นเนี่ยดูดิ นี่เลยก็ได้แค่นี้ครับตั๋วอันนี้ก็ น่าจะได้ประมาณตั๋วละแสนนะได้ประมาณสามแสนนะฮะ ที่เหลือมันไม่เป็นราคาเลยสักอันนะครับ เหรียญนี่ก็ไม่ค่อยเป็น คือมันไม่มีของแบบ ที่มันขายได้ <laughs> แบบฉายงฉายาหรือของขุดอะไรไม่มาเลยสักชิ้นนะครับผมผมเนี่ยดูดิไม่มีเลย ลูกมาแต่ลูกแก้วอย่างเงี้ย กับไอ ตัวตัวเนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ถ้าดีสุดผมว่าผมได้นี่แหละ มานาลงดันเนี่ยนะเยอะสุดละนะครับเพราะตอนแรกผมเหลือประมาณหมื่นเก้าตอนนี้ได้สองหมื่นสองเออ ได้ประมาณเกือบสามพันป่ะประมาณเกือบสามพัน ก็คุ้มสุดแหละครับ <coughs> ไปใครจะลองขุดก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ ตอนนี้ผมเที่ยงคืนแล้วก็น่าจะประมาณ นี่แหละเหลือวันนี้อีกวันหนึ่งเออ แต่วันนี้แล้วกันเพราะมันเที่ยงคืนแล้วนะครับ เหลือวันที่สามอีกวันหนึ่งอ่ะเออก็ลองขุดดูแล้วกันหรือจะตกปลาดูก็ได้ แต่ของผมน่าจะลองตกปลาดูครับ น่าจะเหลือ ตกปลาอยู่ นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ไปคลิปวันนี้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม